สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะคลิปสำหรับชาวกรกฎนะคะ ในวันในเดือนกันยานะคะ เรามาดูกันว่าชาวกรกฎในเดือนกันยาเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาเนาะคุณมีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลใจ มีเรื่องให้ปวดหัวนะคะ เอ่อยังไม่สามารถที่จะตัดเรื่องนั้นได้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันติดอยู่ในความรู้สึก ปัญหาที่มันยังแก้ไขไม่ได้ นะคะ แล้วเอ่อในปัจจุบันเนี้ยคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น รีแลกซ์มากขึ้น รู้สึกว่ามันก็คือบทเรียนบทหนึ่งนะคะ ที่คุณต้องเผชิญ ต้องฝ่าฟันและคุณก็ผ่านบทเรียนนั้นมาได้นะคะ ด้วยการที่ เอ่อค่อยๆปล่อยวางหรือคุณมีสติมากขึ้นนั่นเองนะคะ และสิ่งที่เอ่อ เป็นเนี่ย นะคะ สิ่งที่เป็น คือคุณเองเนี่ยพยายามนำบทเรียนเนี้ยเป็นสิ่งสอนใจและคุณก็รอคอยในการแก้ปัญหา หรือคุณอาจจะแก้ปัญหาแล้ว แต่เรื่องบางเรื่องมันยังไม่ได้พ้นไป เรารู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งบางคนรอเรื่องงานใหม่ บางคนรอเรื่องความรัก บางคนรอเรื่องเอ่อคำตอบในการแก้ปัญหานี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าคุณผ่อนคลายมากขึ้น และไอ้ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นว่าคุณเองเนี่ยกลายเป็นคนที่คัดกรองคนมากขึ้นนะคะ คุณจะไว้ใจใครได้ยากมากขึ้น หรือถ้ามันเป็นปัญหาที่คุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายทำผิด เป็นฝ่ายที่ ทำอะไรนะคะที่ผิดพลาดไป ที่ผ่านมาคุณน่ะก็จะคิดย้ำคิดย้ำทำถึงเรื่องผิดพลาดนั้นๆ ซึ่งตอนนี้ถามว่าคุณลืมได้ได้หรือยังนะคะ ไอ้ความผิดพลาดนั้นน่ะ เราก็รู้สึกว่าคุณยังลืมไม่ได้นะคะ แต่คุณเองเนี่ยก็อยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น รอวันที่คุณจะได้โอกาสในการแก้ไข หรือมีคนให้โอกาสคุณ หรือคุณก็ได้แต่ปล่อยให้เวลามันชำระล้างจิตใจหรือความ เอ่อ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆให้เวลามันเดินผ่านไป คุณลืมได้ไหมยังลืมไม่ได้ แต่คุณพยายามทำใจและยอมรับมันให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ นั่นคือพลัง เอ่อ นี่คือพลังงานของคุณ เรามาดูเรื่องการงานนะคะ การงานของคุณเนี่ยเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาก็มีคนให้ความช่วยเหลือคุณนะ มีคนเหมือนพยายามนะคะ อุ้มชูคุณทำให้คุณเนี่ยเติบโตนะคะ งานของคุณผลิดอกออกผลโดยมีคนคอย support นะคะ เรารู้สึกว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเนี่ย มีคนรัก มีคนสนับสนุน มีคนเอาอกเอาใจ มีคนเออคอยช่วยเหลือคุณนะคะ การงานเนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในครอบครัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาสนับสนุนคุณเต็มที่ คุณอาจจะเป็นน้องคนเล็กของครอบครัว หรือเป็นคนที่ครอบครัวรักมากๆนะคะ หรือ ที่ทำงานรักมากๆ เขาก็คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน เงินคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะคะ หรือว่าอาจจะเคยถูกใบสั่ง หรือมีการค่าซ่อมรถนะคะ หรือบางคนน่ะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะ ไม่ว่าจะเคยขับรถชนนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะทำให้คุณเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะคะ หรือแม้แต่มีคนทำอะไรลับหลังคุณในเรื่องของการเงิน นะคะ เสียเงินเพราะคนอื่นนะคะ มันเป็นความเครียดอะเหมือนมันมันเป็นความเครียดที่มันรู้สึกแบบมันฝังอยู่ในใจนะคะ ถ้าเรื่องของการเงินนะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าคุณยังรู้สึกเสียใจกับการใช้จ่ายเงินก้อนนั้นไหม ยังรู้สึกเสียใจ หรือบางทีเนี่ยค่ะจ่ายเงินด้วยความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างนะคะ ความรักค่ะ ความรักนะคะ คุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เช่นองค์พระพิฆเนศนะคะ ไหว้นะคะ ขอพรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ บางคนคุณอาจจะทำผิดในเรื่องของความรัก เช่น รักคนมีเจ้าของ แอบชอบคนมีเจ้าของ หรือแม้แต่เคยเจอปัญหาเรื่องรักสามเศร้า เช่น มีความรักอยู่ถูกคนแย่งนะคะ คุณเป็นคนใจร้อนนะเรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูร้อนรนกระวนกระวาย เหมือนคุณรอนะคะ แอบดูใครสักคนหนึ่งอยู่ แอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ ถ้ามันเป็นความรักที่ผิดนะคะ เราอยากให้คุณหยุด แล้วหันมารักตัวเองดีกว่า มันจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะคะ ต่อชีวิตของคุณมากนะ คุณเองเนี่ยเหมือนกับ ตอนนี้กำลังไต่ตอง กำลังใช้ความคิดนะคะ ในเรื่องของความรัก เนี่ยเราเราอยากให้คุณใจเย็นนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะคะ ใจเย็นๆกับทุกๆความสัมพันธ์ อย่าตัดสินใจอะไร โดยด้วยความใจร้อน ด้วยความไม่มีสตินะคะ แล้วเราก็มองว่าความรักของคุณเนี่ย จริงๆอะค่ะ คุณสามารถรักคนที่เขาเองเนี่ย มันเอ่อรักคนที่ไม่สาไม่ทำให้คุณน่ะ อยู่ในความผิด ไม่ได้มีความผิดในเรื่องของความรักได้ เช่นรักตัวเองหรือรักคนที่เขาไม่ได้มีพันธะใดๆ หรือถ้าตัวคุณมีพันธะแล้วนะคะ อย่าพยายามดึงใครเข้ามาทำให้มันเกิดปัญหาในความรักนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการผูกติด หรือมันจะทำให้คุณเนี่ย เดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของความรักได้เช่นกัน เหมือนบางคนนะคะ ในเรื่องของความรัก มีความรักที่ต้องเลือก หรือมีความรักที่เคยลังเล หรืออยู่ในสถานการณ์ของความรักซ้อนนะคะ เราอยากให้คุณใช้สติให้มากนะคะ อะไรที่มันไม่ดีต่อตัวคุณตัดทิ้งไปจะดีกว่านะคะ อย่างน้อยๆคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเองนะคะ คุณจะได้ไม่ติดกรรมด้วย เพราะว่าเราเห็นไพ่แฮงแมนเนาะ แสดงว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงของความรักที่มันผิดศีลธรรมนะคะ มันก็จะเป็นกรรมติดตามตัวคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันเป็นกรรมอย่าทำดีกว่านะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใคร เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในเรื่องของความรักชาวกรกฎล้วนๆแบบเจาะให้ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย